สวัสดีครับ วันนี้ผมจะเล่นเกม Roblox ใน map ชีวิตในคุก อันนี้คือเขาจัดในงานคริสต์มาสนะ อุ้ย ต้นคริสต์มาส ว้าว สวย เฮ้ย ป้าป้าป้า บอมชิกะบอมชิกะบอม แอบแอบแอบ อันนี้คืออะไร อยากออกจาก เฮ้ย อะไร ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ปะหา ไอ้ย ก๊อกน้ำแตก แอบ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  เอา แล้วก็กลับ แล้วก็กลับ กลับ กลับ เอา อย่า อย่ายิง อย่ายิง นี่แหละ หล่อที่สุด อึ๊บ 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 ไม่อยากอยู่คุกแล้วเว้ย โอ้โห นรกจัด คุกนรกที่กูอยู่มา ไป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  ตำรวจยังไม่มา ไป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  ตำรวจไม่เห็น เย้ รอดแล้วเว้ย ผมขอตายก่อน บ๊ายบาย โยเซโยซา อ้าว เพื่อนก็หนีออกจากคุกด้วยเหมือนกัน เฮ้ย รอด้วย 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 เฮ้ย รอด้วย ไปเองก็ได้ อู้ เอ้ย ตำรวจ กูหนีแล้ว กูไม่อยู่แล้วเว้ย ตัวใครตัวมันแล้วกัน อ้าว ขอให้สนุกกับการอยู่ในของคุณ สนุกก็มึง สนุกก็มึงแล้ว สนุกมึงอะ ฮะ ว้าว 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 แอบไหลเด้อ ผมขอโทษนะที่ผมทำคลิปช้าช่วงนี้ผม เหนื่อย เฮ้ย อ้า งงเป็นไก่กาแตก โอ้ยอยากจุกในคุก อีต่อยตำรวจเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสู้ตำรวจสู้ตำรวจ ตำรวจตำรวจ สู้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  เออดีนะที่ นี่เป็นกาดดีกว่า นี่เล่นแบบนี้เลย เตรียมตัวหรือยังเหล่าบรรดาทั้งหลายตายซะไอ้แก ฆ่าเลย นี่สู้นี่สู้ อืม เมื่อกี้ใครตีดังปิ๊วะ เปี้ย ฆ่าเลยไม่สนละ อาเย ยูซี ไอ้ ทำไมวะ เฮ้ยมันจะไปโอกาส วันนี้ครับขอตัวลาไปก่อนเจอใหม่กันนะครับ บ๊ายบาย